รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดออกเปิดตาเปิดฟ้าเปิดใจ จะไปให้ไกลจะไปให้สุดฟ้า ไม่ว่าอะไรทำให้เธอเหนื่อยล้าอย่าไปแค่ลืมมันสักที
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่ สูตรไหมทอง
เย้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฮาท้าเที่ยว เป็นรายการที่พาท่านผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวในทุกๆมุมโลกเลยครับผม
พร้อมกับเกมมันๆที่คุณไม่คิดนะคะ ว่ามีเกมแบบนี้อยู่บนโลกด้วยค่ะ
ถูกต้องฮะ สัปดาห์นี้ก็เช่นเคยครับ เป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้วเรายังอยู่ที่
ครับ
พัทยายังอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับผมทั้งสวยทั้งหล่อยังอยู่เนี่ยทั้ง
ครับ
สี่ คนครบเลยครับผม
ใช่ค่ะ
เอาละฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่
ที่นี่ค่ะ
Mimosa Pattaya นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคอนเซ็ปต์เป็นยังไง เพราะว่าเดี๋ยวไปคุยกับผู้จัดการสถานที่ดีกว่า
ดีกว่านะ
ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญครับ มิโมซาทำไมถึงกำเนิดขึ้นมา
ก็มิโมซานะคะ เรามีคอนเซ็ปต์ว่า The City of Love นะคะ ก็คือทุกท่านที่มาที่นี่ก็คือมาเกิดจากความรัก เป็นเมืองจำลองจากเมืองกอร่าของประเทศฝรั่งเศส ก็ร้านอาหารทุกอย่างจะเป็นมาจาก local
อ่าฮะ
อิตาลีแท้ๆ หรืออาหารเยอรมันแท้ๆนะคะ
งั้นพาผมไปเดินเล่นข้างในได้ไหมครับ อยากดูบรรยากาศแล้ว
ได้ค่ะเชิญ
ไปพวกเราไปเลย
ค่ะ
นี่ค่ะ เรามีนางโชว์ด้วยนะคะ ทั้งหมด
ครับผม
หกคนเลยใช่ไหมคะคุณแบงค์
ครับผมก็
เมียจ๋า
เนี่ย
เมียจ๋าสบายดีหรือเปล่า ไม่เจอกันนานดูซิเปลี่ยนไปเยอะเลยอะตอนเย็นมีโชว์ด้วยป่ะครับ ค่ะ มีโชว์แล้วพวกพวกตัวเองก็เป็นคนโชว์กันที่บนเวทีด้วยใช่ไหมฮะอ่าขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับก็จะได้ทำงานกันต่อ
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟันแลนด์
ใช่
เป็นส่วนหนึ่งของมิโมซ่านะฮะ
ของ ใช่ค่ะ ที่นี่มันเป็นโซนเหมือนแบบโซนไว้เล่นสนุกเป็น adventure ด้วย
มีของเล่นไฮเทคหลายอย่างเลยนะเห็นอยู่
เยอะ มาก
ครับ โอเคครับ ไปครับ สู้ๆหมุนหมุนหมุนมันมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เหมือนขับ เอฟ วัน จริง ๆ นะฮะ มันขยับขยับขยับ แต่ขี่ยากเหมือนกันนะ
เย้เขาได้ที่สองเขาได้ที่สอง
เป็นยังไงฟันแลนด์ทุกคน
สนุกมากครับ
เอาตอนนี้ผมจะคุยกับผู้บริหารที่นี่ดีกว่านะฮะ เชิญพี่นิกกี้นะครับ พี่นิกกี้ไปไงมาไงลงทุนแบบใหญ่โตมิโมซ่า
เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสีสันด้วยการเป็นสีสันใหม่ของการท่องเที่ยวแนวใหม่ ถ้าหากมองพัทยาแล้วเนี่ยพัทยาไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะชายทะเล แต่เป็นเมืองเรียกว่ามีการท่องเที่ยวที่มันเป็นสีสันแนวใหม่นะฮะเราก็ขอเป็นสีสันตรงนั้น
อ่าฮะทุกคนชอบไหมมิโมซ่าสวยมากและสนุกมากหลากหลายมากจริงๆนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณพี่นิกกี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอ้ยถือว่าประทับใจมาก
ประทับใจ
จริงๆประทับใจมากจริงๆครับ
แล้วอยากจะบอกว่าที่นี่ถ่ายมุมไหนก็สวย
สวยหมดเลย
ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยไปหมดเลย
เที่ยวสถานที่สวยๆแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วกลับไปเล่นเกมดีกว่า
เยี่ยมเลยครับ
อาทิตย์นี้ขอให้พวกคุณโชคดีนะ
ไม่
เพราะว่าเรายังไงก็ชนะอยู่แล้ว
ถูกต้อง
คุณอย่าเพิ่งน้ำลายมากเพราะว่าอยากจะบอกว่าอาทิตย์นี้เราเตรียมตัวกันมาอย่างดี
อย่างดียังไงเอ้ากลับไปโรงแรมเลยดีกว่าครับอ่า
ช่วงหน้าไปชมกันเสี่ยงทายใต้บาดาลดำผุดดำว่ายโชว์ลีลาขาชี้ฟ้ากันใหญ่เพราะเดิมพันทีมแพ้จะต้องกินผลไม้หน้าวาซาบิต้องติดตามช่วงหน้านะครับสนุกแน่นอน สนับสนุนโดย ทเวล Plus Cologne Family Mart
เย้ แล้ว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 
เรามาเล่นเกมกันแล้วตอนนี้
เรากลับมาที่โรงแรมแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องมาถามนิดนึงรู้จักเมืองบาดาลกันหรือเปล่า
อ๋อ
เคยดูเนโม่ครับเหมือนกันไหม
เนโม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมืองบาดาลนะครับผมก็เมืองที่มีชาละวันอยู่ครับ
โอ้โหแบบไทยๆ
ใช่
เซรีน่าบ้าง
เซรีน่าเซเซ
เป็นเมืองที่มี mermaid เปล่า
อ่าอ่า
มีเรื่องราวมี story
พี่สนุกจะทันเรื่องนี้ น่าจะวัยรุ่นแล้วทำไมยังได้ดู
ไม่ไม่ พี่ทันโพไซดอนอยู่ตรงรัชดา
พี่โด
ว่ามีปะการังครับผม
มคะ
ปะการังเมืองบาดาลมีปะการัง
สวยงามเป็นผู้ชายอบอุ่น
อบอุ่น
นี่นึกว่าไมโครเวฟ แบงค์คะ
ผมว่าเมืองบาดาลต้องมีพญานาคครับ
อ๋อ
อารมณ์
เฮ้ยก็ได้ก็ได้
อารมณ์แนว
ไม่ที่จะบอกถามเพราะว่าเกมของเรามันเกี่ยวกับเรื่องของเมืองบาดาล
มันเกี่ยวกับอะไร
ชื่อเกมชื่อว่า
เสี่ยงทายใต้บาดาล
เกมของเราชื่อว่าเสี่ยงทาย
ใต้เมืองบาดาล
เสี่ยงตายว่ะเสี่ยงทายใต้เมืองบาดาลโอ้ เหวอดิเหวออีกแล้วใครเคยชอบแบบชอบเสี่ยงโชคไหม
ก็ต้องมีบ้าง
ต้องมีบ้างนะ
แล้วบอกก่อนดีกว่าว่าถ้าสมมติว่าคนแพ้จะต้องกินผลไม้จิ้มวาซาบิสด
กติกาเกมเสี่ยงทายใต้เมืองบาดาลเกมนี้ออกมาดวลเสี่ยงทายกระโดดน้ำพร้อมลูกเต๋ายักษ์กันทีละคนวัดคะแนนตามหน้าลูกเต๋าทีมไหนมากกว่าก็เป็นฝ่ายชนะไปส่วนทีมแพ้ผลไม้รวมหน้าวาซาบิจะเสิร์ฟพร้อมป้อนถึงปากกันแบบเน้นๆทุ่มกันสุดตัวแล้วครับเกมเนี้ย
ปกติเป็นคนดวงดีป่ะ
ไม่อะ
ไม่หรอ ก็ก็ไม่ใช่ฝีมืออีกอะเกมเนี้ย
มือคืออันนี้อยู่ที่บุญบุญใครแล้วแหละ
เออเออ
ผมว่าถ้าจะให้หกอ่ะเราเอาหนึ่งตั้งไว้ก่อน
ชัวร์ เป็นสองเป็นสองแทน
ตัวอื่นแน่นอนต้องเป็นมากกว่าสามแน่
อ๋อ หนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ย คนไม่พร้อมเลยทีมเวิร์กดีเยี่ยม
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าแบบเป็นคนที่แบบช่วงบนท่อนบนใหญ่มากอย่างเงี้ยแล้วแบบกระแทกน้ำขึ้นมามันเป็นหาหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่จิ๊บอ่ะ อ้าวมาที่คนแรกเลยดีกว่าทีมนู้นให้คนแรกเป็นใคร
เขาเองระดับจิ๊บแล้วหกแน่นอน
นี่
หกขมำตีลังกาไม่เป็นท่าเนี่ย
ประเดิมเปิดฟอร์เป็นใครก็ได้ครับแต่ทำไมต้องมาเป็นสาวจิ๊บปอกด้วยทำให้รู้สึกถึงพลังประหลาดประหลาดยังไงก็ไม่รู้เฮ้ยเอาเป็นว่าเอาใจช่วยเธอหน่อยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม
ไม่เมื่อกี้มันเป็นการเทสคนล่างอะยังไม่รู้กติกา
นอนไงครับ พูดไม่ทันขาดคำ เสี่ยงทายหน้าลูกเต๋าออกมาได้หนึ่งคะแนนก็โวยวายขอกระโดดน้ำไม่ซะงั้น แต่ผลสุดท้ายก็ต้องยอมเธอไปครับ ไม่งั้นงอแงไม่เลิก
เจบอกว่าให้อีกทีก็ได้
ไม่ที่ตัว
หนึ่งสอง สามกระโดด
นานยังไงครับ รอบนี้กระโดดโครม หน้าลูกเต๋าออกมาหกคะแนนอุ้ยยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว
เป็นหกแล้วหนึ่งหนึ่งก็ได้พี่
โอเค
ใช่
เอาพร้อมแล้วนะ กระโดดเลยนะ
พี่บอยสู้
หนึ่ง สองสาม
โอ้โห ทุ่มสุดตัวเฮ้ยโกงโกง
เท่าไหร่เท่าไหร่
หกหก
โอ้โห ไม่มีอะไรจะสูสีไปกว่านี้แล้วล่ะครับ จิ๊บได้หกบอยก็ได้หกกินกันไม่ลงจริงๆ
มั่นใจไหม
พี่แบงค์ยังไง
ผมว่าทีมเราน่าจะได้สิบแปดอ่ะ
เออถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยมาหนึ่งสองสาม
เป็นยังไงครับ แบงค์โชว์ลีลาสเต็ปเทพได้หนึ่งคะแนนเท่านั้นเอง บางทีหน้าตาหล่อก็ไม่ได้การันตีในความสามารถนะครับ
ไม่เป็นไร นี่คือตัวถ่วง เก็บตัวจี้เอาไว้อยู่คนสุดท้าย
พี่โดมน่ะเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูด้วยเหรอ พี่โดมไม่เคยทำให้จิ๊บผิดหวังจะพูดจริงๆ เดี๋ยวขอสรุปคะแนนก่อนนะคะ ตอนนี้ทีมของจิ๊บแข่งไปสองคนได้เจ็ดคะแนนค่ะ ส่วนทีมของพี่บอยนะคะ แข่งไปหนึ่งคนได้หกคะแนนแล้วนั่นหมายถึงว่า ถ้าเกิดว่า
นะถ้าเซได้หกไปสิบสองนะเผลอๆเราชนะเลย
ใช่เราชนะเลย
นั่นไง เซพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะพี่จิ๊บ
เดินเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
สี่สี่
โอ้
นั่นยังไงล่ะครับ น้องเซเลน่าของเรากระโดดเสี่ยงทายได้ตั้งสี่คะแนนไงสิครับ แบงค์วานิลาที่ได้หนึ่งคะแนน
ทีมพี่บอยนำอยู่ สี่ คะแนน เบเบ เบสิก
เรามาสรุปคะแนนกันสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ทีมจิ๊บแบงค์ดอมรวมไปแล้วได้เจ็ดคะแนน ส่วนทีมบอยกราฟเซเลน่าได้สิบคะแนนครับ เพราะทั้งสองทีมยังเหลือคนสุดท้าย นั่นก็คือในโดมและในกราฟหุ้ยช่วงหน้าศึกครั้งนี้ต้องตัดสินมาดูกัน
พี่บอยโทษที ผมลืม record ไป
หนูไม่ยอม
หนูไม่ยอมเพราะหนูไม่อยากกินวาซาบิ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันทวินโลตัสเฮอร์เบลิส เหลือคนสุดท้ายของทีมแล้วนะครับ ระหว่างโดมกับกราฟ แม้จะอยู่แบล็กวานิลาวงเดียวกัน แต่การต้องแพ้แล้วกินผลไม้หน้าวาซาบิ เชื่อแน่ว่าไม่มีใครยอมกันแน่นอน
ต้องได้สี่ขึ้น สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ผมว่าพี่ ห้าสิบ ล่างว่ะ ไป
อยากกดดันลูกทีมดิฉันค่ะ
เอานะสี่ขึ้นนะ
โอเค
วาซาบินะ
เอายัง
เอาเลยถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
โอ้เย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 
หลังจากโดมกระโดดลงไปในน้ำลูกเต๋าที่ออกมาก็ได้แค่หนึ่งคะแนน ก็เป็นอันว่าจบเกมเพราะรวมคะแนนแล้วได้แค่แปดครับ ในขณะที่ทีมบอยเซเลน่ากราฟคนสุดท้ายของทีมเนี่ยยังไม่กระโดดรวมกันก็มากกว่าก็คือสิบคะแนนครับ
สองสัปดาห์
พี่บอยโทษทีผมลืม record ไป
หนูไม่ยอม
หนูไม่ยอมเพราะหนูไม่อยากกินวาซาบิ
ฝั่งนู้นก็ไม่อัดนะครับ
พี่เขาอัดแล้วใช่ปะ
ไม่ลืมไม่ลืมจะขยับตาทำไม อ่ะลองดูนะฮะคนสุดท้าย
ถ้าได้หกมานี่คือดำขาดเลยนะ
คือตอนนี้เราชนะอยู่แล้วไง
ชนะอยู่แล้ว
ใส
ใสใส พร้อมไหมครับพร้อมฮะ
สองก็ชนะอยู่ดี
เจ็ดบวกสองเท่ากับสิบสอง
อ่าอ่าสิบสองครับผมตอนนี้ทีมผมชนะขาดลอยนะฮะสิบสองต่อ
แปด
แปดนะครับผมไหนเย้
มันไม่เห็นสนุกเลยอ่ะ
ตามสัญญาครับทีมที่แพ้สำหรับผลไม้หน้าวาซาบิพร้อมเสิร์ฟให้สัมผัสถึงโคนลิ้นกันณบัดนี้นี่นี่นี่
เขากดโหวตให้เราไง
โอ้
ยถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
มันไม่มี
เคี้ยวเลยครับผม
สบายมาก แทบขัดใจอ่ะ เห็นหน้าคนแรกแล้วยิ่งกลัวเขาไปใหญ่
บอกก่อนเลยนะครับว่าจิ๊บปกเนี่ยเป็นคนไม่กินผลไม้และก็ไม่กินวาซาบิด้วยงานนี้รู้สึกว่าทีมผู้ชนะจะสะใจเป็นพิเศษ
ไม่รวมกันได้จริง
ๆนี่เหรอ อ้าววัดถือเองดีกว่ามันมัน control ง่ายกว่าอ๋อให้ออเลยเออ
เคี้ยวเข้าไป
เคี้ยว มามา
นี่เหมือนกินยาพิษไง
อุ้ย เอาละโอเคไม่นาน
ทำไมมันแสบปากอ่ะ
น้องเซตอนนี้ก็
มีคั่วยาอยู่นะ
บทยา สาวงามป้อนฉันนะเว้ยแบงค์เป็นพี่พี่กินหมดอ่ะ
ก็ช่วยได้เยอะนะ
แต่ก็เหลือเยอะนะ
เนื้อปลาโอโทโร่อย่างดี
โอโทโร่อย่างดี
นุ่มลิ้นนุ่มลิ้นนุ่มลิ้น
โอ้ยจริงผมไม่เคยร้องไห้ผีคนไหนขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้ยน้ำตาเล็ด เอาเดี๋ยวไปกินข้าวล้างปากดีกว่า มิโมซากินอาหารเยอรมันกันดีกว่า
โอ้ยนั่นก็ไม่มีวาซาบิอีกสิที่อาหารร้าน
เอาไปก็ได้นะ
เออเอาเอาไปไหมเอาไป
เอาไปก็ได้นะ
กินที่นู่นไหม
<laughs> ไปไปมิโมซากันดีกว่านะครับ ไปกินอาหารเยอรมันครับ ไป
พี่บอย
ไป
ทีมเรื่องของผมนี่ดีห้องของพี่หมดว่ะ
ดูดิ
ไหน
เนี่ย
อ๋อโอเค
เอามาคืนด้วยนะ
งก
ไหนๆก็ถูกทำโทษด้วยของที่รสชาติแย่ที่สุดในโลกมาแล้ว
แย่มาก
<laughs>
เอางี้ค่ะ ตอนนี้เราไปอยู่ที่ร้านอาหารเยอรมัน
แหม
คือเมื่อกี้เราขึ้นเครื่องหลังจากเล่นเกมเสร็จก็บินตรงมาถึงเยอรมันเลย
ครับผมเป็นเครื่องตัดหญ้า เดี๋ยวให้ manager ของร้านเป็นคนแนะนำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำเมนูนิดนึงครับพี่
เอ่อเมนูเด็ดของร้านก็จะเป็นขาหมูเยอรมัน
ค่ะ
ของทางร้านเรานี่เป็นแบบย่าง original จริงๆต้องเป็นย่าง
original คือ
original เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วนั่นคือสปาเกตตี้
โบลองเนสค่ะ เป็นสปาเกตตี้ซอสเนื้อ
แล้วก็อันนี้ล่ะคะ
เป็น